พื่อนหน่อยเพื่อนเล่นแล้วมาดัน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 มา
โล่ระวังหลังโล่ มาครบปะเนี่ยโฟนเช็คชื่อหน่อยมึงทำไมกูต้องเตือนมึงทุกรอบปะเนี่ย
มาลงข้างล่างได้เช็คชื่อได้ปะ
ข้างบนเด็กเอ้ย
เนี่ยมายืนกันให้หมดเลยไอโฟนเช็คชื่อมึงอย่าลืมหน้าที่ตัวเองดิ
ผมบ้าน
เคนอยู่ไหน
เจมันเข้าไปยังอ่ะ
โบ้ไปไหนวะโบ้
ขึ้นมาขึ้นไม่ได้ขึ้นจากรถขึ้นไม่ได้ขึ้นจากรถ ไอ้เคนน้อยยังฝั่งนี้เดี๋ยวเขาก็ด่า เคน
กับพี่ชายเขาเบอร์หน่อยพี่
หมึกไหลปะ
ฮะ
ไหลไหม
ลูกไหลหรือเปล่าพี่
บ้านใครขาดบ้านใครขาด
ไม่เหลือ1 นาทีอะไปออฟไลน์ไหม
บ้านใครขาดบ้านใครขาด
ออฟไลน์ลูกไหนพี่หมอน
ออฟไลน์ข้างล่างเนี่ยใกล้ๆเลย
แต่มันไม่มีคนไปยุ่งกับมันเว้ย
เอ้เคน
พี่มีคนมา
งั้นเราก็จะไปยุ่งกับมัน
หลังนะ
ไม่ครบไหมน่ะครบไหมน่ะบ้านมึงอ่ะ
กูว่ากูกลัวมันจะรู้มากเหมือนตอนที่เล่นบ่ายวันนั้นอะ กลัวมันจะเป็นอย่างนั้นอะ
ยังไงหรือว่า
บ้าน
ไม่เดี๋ยวพี่ไปสเกลดูให้เอา
ไม่ถ้าสมมติไปสเกลอะพี่มันจะรู้เลยไงถ้าสมมติสเกลปุ๊บถ้ามันเห็นปุ๊บมันจะโถมมาไง
พี่ต้องอย่าสเกลพี่ต้องเอาปืนไปแล้วยิงมันอะแค่นั้น
พี่มันมานะมันมา
ข้างหลังบ้านเลย
จะไปไหนแล้ว
โอ้โหลืมเลยไม่ต้องไปแล้ว
ลืมเลยนี่
ต้องแล้วเล่นลูกเรานี่แหละ
ตลอดเลยนะ
โอเคไม่ไปละไม่ไปละ
พี่พิซซ่าฮานามิ
ไม่ไปแล้วนะไม่ไปแล้วนะ
โอเคไม่ไปละไม่ไปละไม่ไปละ
โอเคกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
เอารถไปต่อ
เย้กลับมาแล้ว
ไอพี่ใครบอกว่าแก๊งมาใหม่แบบได้ดับตลอดไม่เอาแล้วนะไอ้
ยังมีให้เลย
เฮกเตอร์ป่ะพี่
เฮกเตอร์เล่นสตอรี่เฮกเตอร์เล่น
สุขาวอ่ะสุขาว
สีขาว
สุขาวสุขาวหมด
พี่ถามแก๊งอะพี่เชียร์แล้วเฮด
สุดกลมสุดกลมอ่ะสุดกลมอ่ะฮิโรชิ
อะไรวะ
ฮิโรชิฮิโรชิเปล่าฮิโรชิเปล่า
สุดกลม
เก็บหอบไงพี่
ฮูดกลมอ่ะ
เอ็ดหอบเอ็ดหอบ หอบ
ใช่
หอบอะเหนื่อยอะหอบอะ
สีกลมสีกลม
โฟนมีคนโฟน
ครบพี่ครบ ก็พี่เจฟไม่อยู่ไงพี่คนหนึ่ง
เห็ดหอบ
เฮ้ยมันเล่นนะ
มันเล่นนะมันเล่นนะ
มันเล่นนะมันเล่นนะ
จะได้วันนี้นะจะได้วันนี้
ขยับตัวกันหน่อยขยับ
ไม่เล่นแถวนี้ไว้นะไม่ไหลไกลนะเล่นแถวนี้ไว้นะเล่นใกล้ๆวงไว้เล่นใกล้ๆวงไว้
มันเล่นนะมันเล่นนะ
เออให้มันมาเลย
ได้
ปืนอ่ะปืน
ทำไมกูเห็นสูตรน้ำเงินวะ
ฮิโรชิพี่ฮิโรชิฮิโรชิ
ฮิโรชิฮิโรชิ
ใช่เหรอวะเมื่อกี้สูตรขาวเลย
ฮิโรชิพี่ขาวประชาชน
ฮิโรชิพี่ฮิโรชิฮิโรชิฮิโรชิ
มามึงอย่ามืออย่ามืออย่ามือ
ได้มา
เนินนะไอโฟน
เนินนะ เนิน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 
ให้มันดันมาให้มันดันมาให้มันดันมาฟังกู ฟังกูให้มันดันมา
รอกุบรอกุบรอ
ปืนเห่าโอ้จะดีนะพี่ที่ได้หนักปืนนะเล่นดีๆ
เออกุบรอกุบรอกุบรอ
ขวาตัวนึงนะเพื่อนมันอ้อมขวา
นี่กับมานี่กับมานี่ไม่แล้วใครใส่ชุดแดงไม่ได้ใส่เกาะแกงว่าใครวะ
อยู่ในแก๊งแล้วเหรอเข้ายังอ่ะ
ไม่ไปเก็บคนนึงดิ
ปล่อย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 อย่าเพิ่งสวนอย่าเพิ่งสวนนะ เก็บไว้เก็บกระสุนไว้เก็บกระสุนไว้เก็บกระสุนไว้อย่าเพิ่งยิงโทนี่อย่าเพิ่งยิง
เขามาซ้ายนะเขาได้มาซ้ายพี่
โถมแล้วยิงปืนกระสุน
มาละรอรับดิไอ้เหี้ยพวกกูไปไหนหมด
มานี่มานี่มานี่ตามกูมามานี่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 มึงถอยมามึงถอยมา
มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้
มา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 เพื่อนมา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 
ถอยมาถอยมาเพื่อนถอยมาถอยมาปืนกดเลยปืนกดมาเล่นตรงนี้เล่นตรงนี้เอาเล่นตรงนี้เอา
เพื่อนหน่อยเพื่อนเล่นแล้วมาดัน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 มาเพื่อนเล่นแล้วเพื่อนเล่นแล้วดันมา เอาเพื่อน
เดี๋ยวดิปืนหน่อย
โล่ระวังหลังโล่
เอาเพื่อนเอาเพื่อนเยอะเพื่อนเยอะ
กดไม้หน่อยกดไม้หน่อยปืนกดไม้หน่อย
เฮ้ยเขาลองโดนล้วงนะลองโดนล้วงนะ หลังมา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 เห็นปะ
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งซ้อนสองตัว เห็นกันหน่อยเว้ยเหี้ย
พี่ว่า ตายตายตาย
เฮ้ยไอ้โทนี่มันไม่เห็นจริงๆเหรอมันไม่ดูเลยเหรอวะ
ไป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 
เฮ้ย
ไปไม่ต้องยิง
ไอ้โทนี่มึงพูดกับเพื่อนให้มากกว่านี้หน่อยกูตายตั้งนานไอ้เหี้ย
อย่าไปเล่นอย่าหนูชุบให้อย่าหนูชุบให้
มาทำดิมาทำดิ ไปตามเพื่อนมาเล่นตรงกลางหน่อยดิ
เฮ้ย GAGEENANG มาเล่นตรงกูมาเล่นตรงนี้ GAGEENANG มาเล่นตรงนี้มาเล่นตรงกู เฮ้ยถอยมา
มาดีได้มาดีได้มาดีได้มาดี
กลับมาปอง
หลัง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 
เฮ้ยเพื่อนโดน
ฟองฟอง
เฮ้ยหันกลับมาดิหันกลับมาดิ
ให้จับให้จับ
กินนางหาเพื่อนหน่อย GAGEENANG หาเพื่อนหน่อย GAGEENANG หาเพื่อนหน่อย GAGEENANG หาเพื่อน
ถือมีดได้แล้วไม้ไม่ต้องเล่นแล้วไม้ไม่ต้องเล่นแล้ว
ไม้ไม่ต้องเล่นแล้วเปลี่ยนมีดหน่อยเปลี่ยนมีดหน่อย
เพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยไกเกียร์ไกนายชุบเพื่อนหน่อยชุบ
เที่ยวมานะเที่ยวมานะเที่ยวมานะต้องกูต้องกูต้องกู
ไอ้นาวยึดกล่องไว้ไปยึดกล่องไว้มันเริ่มเก็บได้แล้วนะ
กล่องไปกล่องไปกล่อง
มากล่องมากล่องไกนางมากล่อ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 ง
ไปยึดกล่องก่อนพี่
เขาจะเก็บเขาจะเก็บ
ไม้เอามาสิ
ไก่นางมาเล่นกล่องบอกเพื่อนดิมึงพูดเวฟเสียงไปดิบอกเพื่อนถอยมาไก่นางถอยมา ไก่นางถอยมา
GAGEENANG ถอยไปตรงกล่องGAGEENANG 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 ถอยไปตรงกล่อง
โอ้กูกระโดดไม่ทันไอ้เหี้ย
ไม่ออกไม่ออกก่อน
กูล้มกูจะตายพี่โหลชุบลำนะเขียว
เก็บแป้
นี่หมดไปตรงนี้เล่นตรงนี้หมดก่อนเล่นตรงนี้ ค่อยเล่นค่อยเล่นค่อยเล่น
ก่อนเยอะทีมาโซนก่อนอย่าเพิ่งดันอย่าไปดันมาโซนตรงรถก่อนแล้วจบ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 แล้วชุบเพื่อนหน่อยGAGEENANG ชุบเพื่อนหน่อยGAGEENANG ตกท้ายหน่อยจบแล้ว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 
โอเคนะจบแล้วจบแล้วจบแล้ว
แล้วจบแล้วครับจบแล้วจบแล้วจบแล้ว
จบแล้ว
หาชุบเพื่อนเลยหาชุบเพื่อน
ชุบเพื่อนหน่อยGAGEENANG ชุบเพื่อนหน่อยชุบเขาด้วยGAGEENANG
ไหนตรงไหนอุ้ยตรงนั้นใส่กันยับเลยด้วยว่ะ
สวยสวยสวย
นายกดมันออกไปอย่างเงี้ยก็สวยแล้วเมื่อกี้ปิดเขาเกือบได้แล้ว ปิดหมดแล้วล่ะเมื่อกี้
แค่ช้าเฉย
ไปดิไปดิตามขึ้นมา
ต่อเลยต่อเลยต่อเลย
มึก
ใครได้วะลูกเนี้ย
มึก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 
เราพี่ลูกนี้เราได้ลูกนี้เราได้พี่มึก
ลูกนี้เราได้
สวยสวย
ขึ้นรถ
ผมขึ้นไม่ได้นะ
ขึ้นขึ้นขึ้น
มาดิมาดิลูกไหนยังว่างอยู่มาดิ เราได้เราได้
มาละ
ใครนั่งเก็บไว้เหี้ยเฟี้ยวเกินได้เลย
โฟนใช่
สวย
กันให้
ผมยิงหมดเลย
ตีเท่าไหร่ก็ไม่หมดเฮียตีไป6-7 ตัวแม่งเกิดเรื่อยๆ
มันน่าจะแบบว่าเวลาหมดน่าจะเข้าต่อไม่ได้นะแบบถ้าชนออกไงก็ชนไปเลยอ่ะ เอาหมดละ
หมดละ
พี่ออนต้องมีนะพี่ลายเขาอ่ะ
จริงนะ ได้พรุ่งนี้จัดให้เดี๋ยวพรุ่งนี้จัดให้มาแต่พี่เอาแค่รถนะ
สวยพี่แค่รถก็เฟี้ยวแล้ว
แต่เดมอนเฮดเขาส่งคนมาป่วนนะเมื่อกี้
ผมเห็นอยู่ยิงไปแล้ว ฮัลโหล
เมื่อกี้ AD พี่จาก10 อันเหลือ1 อันแล้วนะเว้ย
กลับมาแรงกลับมาแรงพวกมึงเล่นกันเฟี้ยวจัดเลย
เฟี้ยวแล้วเฟี้ยวแล้วกันเฟี้ยวแล้ว
เมื่อกี้หน้าผมใช้จิตวิทยาเลยเขาผมพูดตามว่าไอ้เหี้ยกูยังไม่ถึงครึ่งเลยมึงมาคุมกันหน่อยดิ แต่จริงๆแล้วคือมันจะเต็มแล้วไม่มีใครยุ่งกับผมเลยอ่ะ
ดีแล้วดีแล้วคน
โดนไฟคิวสูง
แต่เมื่อกี้ไอ้มีตาไม่ช่วยมึงเก็บเว้ย
เล่นไปบนไม่เหรอ
เมื่อกี้แบบ
โฟนพูดอย่างนี้รอบหน้าเขารู้มือนะโฟน
ไปเซ็ตของเบียร์บนเลยใช่ปะใช่ไหม
เบียร์บน
โอเคโอเคโอเคเขียนดักแชทหน่อยพี่เบต้าเขียนดักแชทหน่อย
ว่างอ่ะนะแชทให้หน่อยดิบอกเลย
เออบอกให้กำลังพิมพ์ไม่อยู่กำลังพิมพ์ไม่อยู่กำลังพิมพ์ไม่อยู่เบียร์บนพี่
เฮ้ยแก๊งเพิ่งขึ้นไอ้เหี้ย ACC 3
ครับพี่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 โพพี่ครับ
เบื่อว่ะไอ้เหี้ย
โฟนพอแล้วน้องชายเหี้ยอะไรมันมาเยอะกว่านี้ไม่ได้
ได้แล้วบ้างอ่ะโฟนได้ของมาเยอะไหม
เกาะ300ตัว
เมื่อกี้ลูกการันตีปะ
ได้ชิปไหมได้ชิปไหม
ได้ไปแล้วไงวันนั้นตอนเช้า
ไม่ลูกเมื่อกี้มันได้อีกหรือเปล่า
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอเคโอเคแต่สวยแล้วที่มึงไปเก็บกันนะเฟี้ยวมาก
One two three let's go โอเคสตาร์ทาวเรามาช่วยกันดึงดาวตาจะหวาโจโจไอโตโตข้ามมันอย่างพาววันนี้ไม่กลับบ้านผมรู้สึกจะมึนเมาตำรวจจับกูใส่โกงไม่อย่างเอาหมอฉีดยาเข็มยังไม่ต้องเบาช่วยกระทืบผมที่ไม่อยากดาวตอนนี้ผมอยากนอนลงไปป่าจูบกับพื้นนอนหลับยาวๆอ่ะนายกไม่เสกคงเสกของประเทศดีๆตามมันเลยไอ้น้องสภาพมันตำรวจ